นี่เด้อ
ซื้อกล้วยซื้อกล้วยถูกหวยถูกหวย
คนถูก
เอาแม่ก้อยด้วยแม่ก้อยถุงหนึ่ง
ในนี่ สามคนด้วย
คนละถุง
มีคนถูกกี่คนด้วย
ว่าง
โอ้ยมีแต่หมากับเสาไฟ
เอาเขียวก็ได้ซื้อฝากไว้
ที่นี่
โดนพ่อเอกแกงอีกแล้วแหละ
ถูกหวยถูกหวย
อธิษฐานหน่อย
โอ้ยไปถูกหวยเลยเท่ากับ
มา
ดับด้วยเด้อวันนาให้ปังๆได้คนนี้
เสาไฟเนี่ย
เอามุมนี้เนาะเอามานี่เดี๋ยวจะฐานจังหน่อย ได้แล้วได้แล้ว กล้วย
ให้กินกล้วยแล้ว มาตามสัญญาเด้อ ให้กินกล้วยแล้ว
เดี๋ยวทานก่อน
โดนแกงตลอดซื้อหวยเกียรติมันก็จะบัวจะบัว 9 ซื้อมาตาหวานเลย 951
สาธุสาธุเด้อพ่อเอกถือ 100ถือบ่หลาย เอา300ก็พอเนาะพ่อเอกเนาะถือบ่หลาย
เออโอกโอกเลย
นะเลยสาธุสาธุเด้อส่งการอีกเด้อ ถูกเลขพระพิฆเนศ51ตรงจองเลขตรงจองใต้ฐานน่ะ สาธุสาธุเด้อพ่อเอกอ้าวแต่พ่อแล้วเอ้ยดีนะเพิ่นมาแล้วน่ะเห็นบ่ ถามยังมือเช้านี่ถูกเลขที่บ่พ่อเอกเพิ่นว่าถูกแน่นอนบ่เพิ่นว่าอยู่ยังมีคิดอยู่นะเมื่อเช้านี้
เออเออ
ถูกแล้วนั่นบ่ ที่เหลือก็ฝากไว้แบบนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับถูกหวยถูกหวย5151เลขพระพิฆเนศเลขใต้ฐานจองเมื่อวานเนี้ย
ไปนอนอ่านคลิปอยู่ว่าไม่ถูกหวยเลยเหรอ
เห็นแต่พี่ตั้มก็ถูก2 ใบ 3 ใบ เราไม่รู้ว่ามันออก51ใช่ไหม51ใช่ไหม
ข้างบน
ข้างบนถูกข้างบน ถูก101เลขมันอั้นเลยไม่ซื้อเยอะว่าจะซื้อตัวละพันอยู่แม่
อย่าไปหาพูดหลาย มันเป็นหวยใต้ดิน
อันมันอั้น เหรอ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ครับขอบคุณครับสาธุสาธุ พ่อเอก
เอาคำใหญ่เลย
ทำใจเลย มาไป
เอาเราเล่ลูกยางกันตอนหมดงามไหมครับ
เสียงแหบหมดแล้วพ่อ
โอ้
เสียงกล้อง
เห็นก็ฉลับไหมครับนั่นแหละสีขาวนะ
กล้องกังวานเลย
หวาน
แบบขาวค้นตัวขาวนะครับ
จริงๆแล้วเขามีลำโพงในตัว
ใช่
ขาขาวตาขาวไหม
และลองเสียงกล้องกังวานน่ะ
สีขาวสีดำมันบอดี้สถานดันขาวนะน้ำมันตกมันเยอะ น้ำมันจะออก
ตากล้อง
สี เดียวว่าจะเปลี่ยนมา ตาตะแคงตะแคงตาให้เห็นมุมข้างหน่อย ให้กินก่อน เล่ด้านข้างเล่ด้านข้าง เบนอีกเบนอีก
ได้ได้ได้แล้วสวยแล้วสวยแล้ว
นี่แหละ โอ้โห นะครับ เดี๋ยวดูคนถามได้ไหม สีขาวไหม
คนดูเต็มเลย
กำลังจะบอกว่ามาเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวเดียวนะครับเพราะว่าของทานมงคลทุกอย่าง ค้นตัวค้นห้างทางอะไรเนี่ย นะครับ
จับกล้วยกินดิ
หน้าข้างโน้น นะครับ ก็เดี๋ยวถึงวันเดี๋ยวว่าจะควบคุมหรือว่าจะฉลาก มาฟังแกมา มาฟังแกเลยแม่